สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆผมต้าวัดไผ่นะครับ วันนี้นะครับผมก็มานำเสนอนะครับ พระเครื่องหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ก็นำเสนอเป็นรูปหล่อโบราณรุ่นแรกนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับผม เป็นรูปหล่อพิมพ์ฐานสูงนะครับ รุ่นแรกนะครับ ของหลวงพ่อนะฮะ มีเลี่ยมเก่าเดิมๆนะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆเลยนะฮะ นี่นะครับ กิ่งเกิงอุดดีนะครับ ไม่มีปัญหาเลย กิ่งลื่นดีเขย่าดังนะครับผม นะครับ เป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับ หรือบางคนเขาจะเรียกว่าพิมพ์หน้านุ่มนะครับผม นะครับ เป็นพระดีปีลึกนะครับ ราคาไม่แรงมากยังอยู่แค่หลักพันนะครับผม เนี่ยนะฮะ ตามตัวอย่างในหนังสือเลยนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณพิมพ์ใหญ่นะฮะ นี่นะครับ สวยเดิมเลี่ยมเก่านะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ เฟซบุ๊ก ต้าวัดไผ่นะครับ หรือโทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ห้า ห้า สอง หนึ่ง เก้า หก นะครับ พระเครื่องที่เช่าบูชาจากผมไปนะครับ ทุกรายการรับประกันแท้สากลทุกรายการนะครับ ขอบพระคุณครับ